คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย แบบนี้ไม่มีใคร พี วี พี กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะ เฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลยLAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน วี ไอ พี Server เริ่มต้นด้วยที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruit King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
戦えなかった二つがこだまる二ボイほどぶる壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れたゆけた世界にただ僕は透き通って見えなくてなんて僕の。
ฮัลโหลครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits นะ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาลอง test clan ด้วยตัวเองดูนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะให้คุณสไปเดอร์แมน test นะ แล้วก็มีน้องๆขอให้ผมเนี่ยลอง พี วี พี เล่นดูบ้างนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่ค่อย พี วี พี ไงนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะลองมา test ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ test นะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ก็ใครที่อยากจะ test นะครับ ตอนนี้ผมจะเปิด clan เพิ่มแล้วแหละนะครับ ส่วนคนที่อยากจะ test ก็สามารถเอามาขอติดต่อ test ได้ในนี้เลยนะครับนะ ส่วนกฎการ test นะครับของคอมโอกาส test สามครั้งต้องผ่านสองครั้งนะครับส่วนของมือถือก็ครั้งเดียวนี่เอง ค่าหัวเนี่ยสองถ้าจะดีมากก็สองล้านถึงสามล้านขึ้นนะครับคอยมา test ดีกว่านะครับ ประมาณแบบถ้าเอาชัวร์ๆก็สามล้านแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใน clan เราใกล้จะเต็มนะสำหรับสาขาแรกนะ โอเค มาเดี๋ยวเราเนี่ยรอคนแรกเข้ามาเลยแล้วกัน ดูเหมือนจะมาแล้วนะครับไอคนนี้เล่นในมือถือนะ ถ้าเขาฆ่าผมได้ครั้งหนึ่งนี่ก็คือน่าจะได้เข้าเลยนั่นแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้จะสู้มือถือได้ไหมนะ เพราะก็ไม่ได้เป็นคนอ่า test ด้วยนะปกติ โอเคครับมาเดี๋ยวเราตัดไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่านี่ให้เราเนี่ยไปเหยียบอ่าโคลอสเซียมนะครับ เดี๋ยวเราต้องบอกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอก๊อปอ่าคำที่เอาไว้พิมพ์ก่อนแป๊บนึง เล่นอ่าเป็นผลพระแล้วก็เหมือนจะเป็นคน ping <laughs> โอเคนะไม่รู้ว่าเขา ping ไหมนะ ป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปสู้กันเลยเขาเล่นผลพระนะทีนี้แบบคือเราแบนผลพระด้วยไงประเด็นนะครับ แล้วคือเขาจะสู้เรายังไงวะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาผลเปลี่ยนให้ละกันนะ อาจจะเป็นผลอะไรดีอะที่ไปสู้ได้อะผมไม่ค่อยได้เล่นผลอื่นด้วยดิไม่รู้ได้ฟาร์มไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะผลฟินิกซ์พอได้ปะวะ คือผมไม่ได้ทำ skill ตื่นด้วยดิแล้วเขาเล่นผลพระนี่เขาจะไหววะผลทรายขายเปล่าผลทรายไม่ขายโอ้ยเติมดีไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเหยียบกันเลยเอาเป็นว่าผมจะไม่ใช้ skill ฉีดแล้วกันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเออแต่ว่าโพผมเนี่ยมันไม่มี damage นั่นเองนะก็เลยอาจจะต้องใช้อ่าผลแบบเต็มที่นะครับป่าออกไปสู้ข้างนอกนะโอเคครับมาเริ่มเลยมาอ่าเริ่มเลย อุ้ยเล่นเป็นธนูด้วยว่ะ โดน ไม่รู้เขา ping ไหมนะ ดูด ping เปล่าน้อง อุ้ยทำไมตัววาบวาบอ่ะเขา ping แน่ๆเลยผมว่า ping เปล่า ไม่รู้นะเขา ping ไหมถ้า ping เดี๋ยวค่อยไปถามเขานะครับตอน test เสร็จนะถ้า ping ก็เดี๋ยวคอยให้เขา add ชื่อผมมาแล้วไปเซิร์ฟหลักนะครับ วิโดน โอ้ skill หมดวะ อุ้ย ว่าวจัดอะว่าวจัดอะตอนเนี้ย ฉีดดีไหมถ้าเราฉีดเขาก็น่าจะตายแหละแต่เราไม่ฉีดแล้วกันนะครับ อุ้ยเพิ่งกดผิด โอ้ โอ้ยไม่โดน โอ้โห ตาย โอเคเดี๋ยวถามเขาก่อนนะครับว่า ping ไหมโอเคครับเขา ping นะครับ ping จากเซิร์ฟ วี ไอ พี นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ย ping หมดเลยนะครับเวลาเติมใช้เซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ย ping นะครับไม่รู้เกิดจากอะไรนะว่าจะยกเลิกเซิร์ฟแบบลบเซิร์ฟออกแล้วก็ซื้อเซิร์ฟใหม่เนี่ยซื้อได้ไหมไม่รู้นะครับแต่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปเปลี่ยนเซิร์ฟอื่นแล้วกันนะครับเอาให้น้องเขาจะได้ test สบายๆนะเอาละเหยียบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปสู้กันตรงไหนดีหน้าคาเฟ่เหมือนเดิมแหละผมว่านะน่าจะดีสุดละนะครับโอเคเปิดเลยสวย เฮ้ยคนมาจากไหนเยอะแยะ เดี๋ยวนะเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้มีคนเข้ามายุ่งเยอะเกินไปนะก็เลยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสู้กันไม่ได้นะโอเคนะครับก็หาเซิร์ฟที่มันสงบสงบอยู่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟวีมันก็ ping นั่นแหละนะครับอย่างที่ทุกคนรู้แหละโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเหยียบกันเลยนะครับจะได้จบๆนะอีกกี่ตาว่าประมาณอ่าสองตานั่นแหละนะครับเพราะว่าตาเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะเออเมื่อกี้มีคนยุ่งเยอะเกินนะครับมาเริ่มเลยมา เป็นไรอะ ping เหรอทำไมคน test ที่ที่มา test เราแต่ละคนที่มา test กับเราแต่ละคนเขามีแต่คน ping ping กันนะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับเมื่อกี้เขาเน็ตหลุดนะได้เวลาเขาเข้ามาใหม่ละโอ้โหกว่าจะ test เสร็จนะครับอีกทั้งสองรอบหนูใครที่จะมา test ก็เตรียมตัวพร้อมนะครับเน็ตอันเนี้ยต้องดีเลยนะครับเพราะว่าอ่าเดี๋ยวจะมาใช้ข้ออ้างว่า ping อ่ะเออผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนั่นแหละนะครับนะเพราะว่าตัวผมไม่ ping ไงแล้วคนมา test ping แล้วก็อ้างว่า ping test ไม่ผ่านแล้วก็มาด่าผมรังแกคน ping เงี้ยนะก็ไม่ได้นะเตรียมตัวให้พร้อมเองนะครับแล้วค่อยมา test ถ้าไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมา test นะครับแบบ test อยู่แล้วแม่เรียกอ่ะเออแม่เรียกไปซื้อไข่อะไรเนี่ยเออมีมีนะนะครับ test อยู่แล้วแม่เรียกไปซื้อไข่โคตร <laughs> จังไรเลยนะ <laughs> โอโอเคไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าบอกเลยแล้วกันนะ step ไม่ต้องนะครับ ยืนจ้องแล้วก็ใส่เลย เราน่าจะไปเล่นสายแบบสายดาบอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าผมถนัดเล่นพวกเขาเรียกว่าโยรุอ่ะ อุ้ยโดนสวน โอ้ยโดน <laughs> วิ่งเข้าไปรับเฉยเลย อยากจะฉีดนะแต่ก็ไม่กล้าฉีดอะ ถ้าเราฉีดเขาน่าจะเจ็บหนักเลยอะบอกเลย โดนเรา จับยาก โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ สงสัยครั้งนี้คงไม่ปิงแล้วแหละนะ ดูจากท่าทางละ เอาเป็นทูชิตะแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวทูชิตะ แต่ว่าเราไม่ได้อัพไงนะครับ แต่อาจจะเอาไปจับตัวไง เออ เอาไปจับตัว combo กับหมัดนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็เลยไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ โอเคมา เริ่มเลยน้อง โอ้ย มั่วไปหมด อืม อืม อุ้ย เกือบโดนนะ ถ้าโดนเมื่อกี้ได้คอมโบเลย ถ้าผมเงียบขออภัยนะครับคุณผู้ชมครับ ผม ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เออ ตอนสู้ คือปกติเราเป็นสายนั่งพากย์ไง แล้วต้องมาพูด <laughs> คือมันพูดเป็นอะไรไม่ออกอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเลยนะครับ โอเคมา อืม โอ้ เขาจะตายแล้วว่ะ ทำไงอ่ะ ถ้าเราฉีดเนี่ยเขาน่าจะ จบเลยอ่ะ <laughs> น่าแต่เสียดายนะ คือเราแบน skill ตัวเองเลย เออ เพื่อ test แต่ครั้งต่อไปคงไม่แบนหรอก เนี่ย ครั้งนี้อนุโลมเหมือนกันนะครับ อยากลองเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ใช้ skill ฉีดเดี๋ยวเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับ ซึ่งอย่างหนึ่งเขาเล่นในมือถือนะ ผมก็เลยแบน skill ฉีดไปเลยนะครับ จะได้เท่าเทียมกัน อีกอย่างเขาไม่ได้มีผลใช้ไง แต่เราเนี่ยดาบไม่ได้อัพนะครับ มันยากตรงที่ดาบเราไม่ได้อัพ ถ้าเราไม่ใช้ผลเราก็ อ่า กลายเป็นไก่อ่ะ โอ้ย skill ระเบิดแรงนะเนี่ย โดนเข้าไปเจ็บเหมือนกัน คือถ้าเมื่อกี้โดนระเบิดแล้วเราก็ฉีดซ้ำเข้าไปนะครับ ก็น่าจะจบเลย โอเคนะ ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ สามตาติดนะครับ โอเคนะสำหรับคนนี้ไม่ผ่านนะครับ ซึ่ง มีให้ test เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านนะ คือถ้าจะ test เนี่ยต้อง test แบบเขาเรียกว่าสี่วันมา test อีกทีนึงได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าผมเนี่ยหรือว่าสไปเดอร์แมนหรือว่าคนใน clan ที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าอ่าเราก็ต้องเรียนต้องทำงานแต่ว่าแต่ผมเนี่ยทำงานแต่น้องๆผมไงต้องเรียนนะครับ ก็เลยไม่มีคนมา test ให้นะ โอเคน่าสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะ คลิปอาจจะดูยืดๆหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่สนุกผมขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายพากย์นะไม่ใช่สายนั่งพูดไปแล้วก็เล่นไปนะ เมื่อก่อนผมก็สายนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ไงมันเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ ใครจะ test สามารถติดต่อเข้ามาใน Discord ได้ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ในในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย